Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวกลมกินเที่ยว Family นะคะ วันนี้เราจะพามาที่ฐานทัพเรือ สัตหีบนะคะ ก็มาดูภายในนะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ วัดหลวงพ่ออีนะคะ ตอนนี้เรามาฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะ เราจะต้องไป แลกบัตรกันก่อนนะคะ นี่นะคะ จุดประชาสัมพันธ์นะคะ ที่เขาจะให้
เคยมาไหมครับ
แลกบัตรก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าไปภายในนะคะ
อ๋อ ขออนุญาตแป๊บนึงครับอ๋อพี่ขี่
ไปไหว้เสด็จเตี่ยครับ
อันนี้เคยมาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อ๋อไม่เคยครับ
เดี๋ยวขี่ตรงไปเส้นนี้นะครับ ตรงอเมซอนนะมันจะบังคับเลี้ยวขวาขึ้นเนินแดงครับจะเลี้ยวไปพอถึงวงเวียนเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวประมาณสัก5 เมตรครับ แล้วมันจะมีทางเลี้ยวขวาไปเขียนว่าแผนกกีฬาครับที่จะเลี้ยวขวา
ครับ
มันจะผ่านสระว่ายน้ำตามเส้นทางเขาไปเรื่อยๆไปเจอสามแยกบนเขา ให้เลี้ยวซ้ายอีกทีครับมันจะขึ้นเขาไปอีกก็จะไปแหลมดาว
นี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพากันเข้าไปภายในนะคะ
ครับ ได้บัตรแล้ว ถึงแล้วนะครับที่นี่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่สัตหีบนะครับ เราขึ้นเขามาประมาณสัก5 กิโล ถึงที่นี่เดี๋ยวเราจะพามานมัสการเสด็จเตี่ยกัน
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศภายในข้างบน นี่เลย อันนี้เป็นชุดไหว้เสด็จเตี่ยใช่ไหม
เออนวลชุด นวลชุดอย่างนั้น
อันนี้ในราคาชุดละ
ไม่เนี่ยชุดเนี้ย 70
ชุดนี้70 บาท ทั้งหมดนี่คือ70 บาท เอาไปไหว้ที่เสด็จเตี่ย
ใช่ป่ะใช่
แล้วก็มีชุดแบบธรรมดา
ชุด เนี่ย100 อ่ะ
ชุดละ 20 บาท นะคะ ก็จะประมาณนี้
เออเนี่ย100อ่ะ
นี่เป็นจุดบริการนะคะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ ไหว้เสด็จเตี่ยก่อนนะคะ คำบูชาค่ะ เก็บให้แม่หน่อย อ้าว
น้องโอมใส่ดีๆด้วยลูก
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know.
สมัยก่อน
ตรงนี้เขาเรียกว่าประภาคารชุมพร เขตอุดมศักดิ์ นี่เลยค่ะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt?
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've
อย่าง เป็นแม่ครัวได้ตลอดเวลา
เนาะแต่บอก
แม่ครัวเคลื่อนที่
ปีที่แล้ว
โอ้ยจะหิ้วน้ำกลับบ้านแล้วหนู
แม่ครัวเราแม่ครัวเรา พร้อมทุกอย่างพร้อม
เนี่ยกรอกน้ำมาแล้วเนี่ย
เราล้างน้ำทะเลได้ไหม ตำแตง ตำแตงปลาร้า
Yeah, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know.
ค่ะ ตอนนี้เราก็เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราพากันมา ที่ร้านนะคะ นี่เลย เนินเสบียง จิ้มจุ่ม 20 บาท ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวง เดี๋ยวเราเข้าไปชมในร้านเขานะคะว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปหาเจ้าของร้านกันค่ะ นี่ค่ะ แม่ครัว
ถ่ายสวยๆนะ
แนะนำที่นี่หน่อยค่ะ ที่ไหนยังไงอะไรยังไง
ร้านเนินเสบียงค่ะ เป็นร้านจิ้มจุ่ม แล้วก็อาหารทั่วไปอาหารตามสั่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ จานเท่าไหร่คะที่นี่ขายยังไงคะ
จานละ20ค่ะ
โอ
แล้วก็ที่จริงจะมีส้มตำมียำด้วยค่ะ
้ ย
ของย่างไส้ย่างนมหมูอะไรพวกเนี้ยค่ะคอหมูย่าง
อ๋อ ค่ะ
ไส้ย่างเฟรนช์ฟรายนักเก็ตคือ20หมดเลย
มาได้เลยเดี๋ยวอิงจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้นะคะ
ได้ค่ะ
Yeah, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah.
พ่ออยู่แล้วพ่อบอกเหี้ยจะแดกไอ้ไม่ถ่ายอีก
หิวมากอ่ะ ขึ้นจากทะเลได้ซัดก่อนเลย
กินเลยไม่ต้องเลือกนะคะ
โอมร้อนนะ ร้อนนะ
ค่อยๆโอนค่อยๆกิน
กินเลย เพราะว่ามันรวมกันหมดนะ ทำดีๆกินดีๆดิ
ก็เหมือนเดิม
เจ้าภาพครับเจ้าภาพ
กระเป๋าแบน แฟนทิ้งด้วยเปล่า
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
คือเจ้าของลิ้นพันมากอะ ไหวไหมต้องถามว่าเจ้าของไหวไหม อ้าวเรียบร้อย
โอ้ยมัน
สุขสันต์วันเกิดนะคะครอบครัวตัวกลม
จ้า
อามีนเขามาตัด
โห มาถึง
ฝีมือพี่ไอ้ หอบมาจากที่บ้านตั้งแต่ตี 5ซึ่งตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว
6 โมง
6 โมงก็ยังอยู่สภาพดีมีสุข
เออ
ขอจบ ไลฟ์จบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ
ช่องอะไรคะ
ตัวกลมกินเที่ยว Family ค่ะ